ที่เห็นอยู่นั่นนะคะก็คือตึก ซากตึกนะคะที่ระเบิดไปแล้วนะ ถ้าเกิดสังเกตจริงๆจะมีรูนะคะ มันจะมีรูใหญ่นะคะให้เห็นว่ามันเป็นแรงของระเบิดที่ทำลายตัวตึกด้านข้างด้วย Hola.
Hola,
สวัสดีค่ะ
Sawasdee krap.
เราสองคนอยู่ที่ถนนโตเลโดนะคะ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะ ที่ตัวตึกหนึ่งทำให้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะคะ รวมถึงประเทศไทยก็นำเสนอข่าวนี้ ตอนนี้ผ่านมาได้ประมาณ1อาทิตย์จะมาดูอัปเดตสถานการณ์นิดนึงว่าตอนนี้ เขาเป็นยังไงกันบ้างตัวตึกเสียหายแค่ไหน แต่คือเราจะไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเขาได้กั้นบริเวณเอาไว้นะคะ เราก็จะอยู่ห่างๆนิดนึงเรามาเรียนรู้คำว่า
วันหนึ่ง
explosion นะคะ ก็คือระเบิด
Explosión.
แล้วตัวตึกนี่ภาษาสเปนเขาว่าอะไรนะคะ building
Building, edificio. Edificio.
edificio นะคะ แล้วคราวนี้พอมันระเบิดนะคะ ตัวตึกก็เกิดการยุบตัวลงมานะคะ
Collapse, to collapse, derrumbar.
คำว่าตำรวจนะคะ policeman
Policía.
นักดับเพลิง
Bomberos.
bomberos นะคะ ก็เรียนรู้คำศัพท์กันนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่กันว่าเป็นยังไง และที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังเราในตอนนี้ คือซากตึกหลังเกิดเหตุแก๊สระเบิด ที่ทำให้มีคนเสียชีวิต 4 คนและบาดเจ็บอีกมากมาย และที่เห็นสีเหลืองๆที่กั้นอยู่ตรงนี้ คือทางตำรวจกั้นเอาไว้นะคะ ไม่ให้รถวิ่งผ่าน เรียกว่าปิดตายเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะขนาดเจ้าของบ้านที่มีบ้านอยู่ในบริเวณนี้ ก็ยังไม่สามารถกลับเข้ามานอนที่บ้านของตัวเองได้ นี่ก็เป็นเวลา1อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ที่พวกเขาต้องนอนอยู่ที่โรงแรมและโฮสเทล เพราะทางการห่วงเรื่องความปลอดภัย กลัวตึกจะพังทลายลงมาอีก เนื่องจากแรงระเบิดทำให้ตึกโดยรอบเสียหายตามไปด้วย คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ว่าตึกข้างๆเนี่ยมีรูใหญ่มาก ส่วนภายในบ้านเนี่ยก็ข้าวของเสียหายอย่างหนัก ไม่ใช่หนักธรรมดานะคะ เรียกว่าแสนสาหัสเลยก็ว่าได้ ทำเอาเจ้าของบ้านเนี่ยพอกลับมาถึงบ้าน เห็นบ้านตัวเองในสภาพเช่นนี้ เขาแทบช็อกกันเลยละค่ะ แม้ทางการจะออกค่าใช้จ่ายที่ทางโรงแรมและโฮสเทลให้ แต่เจ้าของบ้านก็ยังมาร้องเรียนผ่านทีวีว่าพวกเขาได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก นี่ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาต้องอาศัยนอนอยู่ข้างนอกบ้านอีกกี่วัน เฮ้อ น่าสงสารพวกเขาจริงๆค่ะ
ก็ได้เห็นภาพไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าผลจากแรงระเบิดเนี่ยทำให้ตัวตึกเสียหายแค่ไหน วันนี้เราก็มาอัปเดตให้ชมกันสั้นๆนะคะ เป็นเหตุการณ์อัปเดตที่ทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกลางเมืองมาดริดนะคะ ก็วันนี้เราต้องลากันไปแล้วเนาะ Adiós นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Hasta luego.
บ๊ายบาย